ค่ะเด็กๆกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง วันนี้อุปกรณ์คุณครูจะพาเด็กๆโดดข้ามสิ่งกีดขวาง ไม่จำเป็นต้องมีราวกั้นเหมือนคุณครูเด็กๆสามารถเล่นกับผู้ปกครองได้ โดยที่เล่นข้างนอกบ้านนะคะ เอาอะไรมากั้นก็ได้ สายยางมากั้นก็ได้ เก้าอี้มากั้นก็ได้ถ้าเอาเก้าอี้ต้องเป็นเก้าอี้ขนาดเล็กนะคะ อ่ะวันนี้อุปกรณ์ของเรามีแค่ตัวที่กั้นเท่านั้นเองค่ะเด็กๆไปเลยค่ะ เราไปเล่นกันเลยครูจะสาธิตวิธีเล่นให้ดูนะคะ ครูจะเริ่มจากจุดนี้นะคะ และคืออุปกรณ์ของครูมี3ชิ้นครูจะกระโดดข้ามไปเลย เริ่มเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ช่วยเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อขาของเราคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ใช่ไหมคะเด็กๆเพื่อให้ขาของเราได้ ออกกำลังกายได้ กระโดดอะไรอย่างนี้เพื่อให้มีความสัมพันธ์กันของร่างกายนะคะสำหรับกิจกรรมทั้ง 6 กิจกรรมที่ครูจัดขึ้นในวันนี้นะคะเด็กๆทั้งหมดมี 1 กิจกรรมแรกคือเคลื่อนไหว 2 เสริมประสบการณ์ 3 ศิลปะสร้างสรรค์ 4 การเล่นตามมุม 5 กิจกรรมกลางแจ้ง 6 กิจกรรมเกมการศึกษานั่นเองค่ะ วันนี้ 6 กิจกรรมนี้หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ได้พัฒนาตัวเอง ทักษะของตัวเองการคิดหรือ ดำเนินการสิ่งต่างๆ กับคุณพ่อคุณแม่ได้ออกกำลังกายร่วมกันได้ทำงานร่วมกันนะคะสำหรับคุณครูวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ